โยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนทำมัดไรเดอร์ไฟกันนั่นเองนะครับนะ ซึ่งมาไรเดอร์ไฟก็เป็นมาไรเดอร์ที่ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ล่าสุดในตอนนี้นะ ไม่นับตัวมาซอนนะ ก็เป็นมาไรเดอร์ที่ค่อนข้างจะ วิธีการใช้ก็จะงงหน่อยนะ เราใครแบบเป็นมือใหม่นะครับนะ โอเคก็ เดี๋ยวจะมาสอนทำเลยละกันในน้อง เอาล่ะนะครับ ขั้นตอนแรกนะให้ทุกคนเนี่ยมาที่เมืองไฟก็คงไม่ต้องสอนมา เอาล่ะนะครับ อันดับแรกครับ ภารกิจแรกเราต้องทำก็คือทำตามหาโทรศัพท์นะครับ จะเป็นโทรศัพท์ของไฟนะครับนะ วิธีการหาก็มาทำ quest นะครับ quest แรกนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ นี่นะทำ quest นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะ ให้เราฆ่าไอ้พวกนี้ประมาณ 20 ตัวนะแล้วก็ได้แบบเป็นชิ้นส่วนมายังไม่ครบนะอันนี้ได้แค่เป็นชิ้นส่วนโทรศัพท์นะครับ อีกครึ่งนึงก็อยู่ตรงนี้นะครับ อีกครึ่งนึงมันจะให้ไปตีตัวพวกอาเพนกนะครับ quest ตรงนี้นะครับ นี่นะ quest ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการตีพวกอาเฟนกเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จ quest เนี่ยปุ๊บทุกคนก็ได้แบบว่าเป็นโทรศัพท์มาใช่ไหมแบบไม่ใช่โทรศัพท์ได้เป็นเศษโทรศัพท์มา2เศษนะครับ แล้วก็ให้มารวมกันนะ ให้มารวมกับตัวนี้นะครับ นี่นะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ฟ้าๆนะ พอเรากดลงมาปั๊บเนี่ยเราก็ได้เป็นโทรศัพท์มานะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการหาเซรุ่มนะครับ ทำการตามหาเซรุ่มอันนี้นะครับ อันนี้เลยนะ นี่อันนี้นะ12 อันนะครับนะ ใช่12 อันนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆนะทำการไปหากระเป๋านะครับ กระเป๋า ก็คืออันนี้นะครับ นี่นะ ใช้ทั้งหมดประมาณ 40 กว่าอันนะ เพราะว่าเราต้องทำเซรุ่มอันนี้ 12 ใช่ไหม อันนี้ 4 อัน 4 อันเท่ากับ 1 เซรุ่มก็ใช้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับนะ โอเคแล้วก็จุดครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะ ทำการคุยไปนะครับ นี่นะแล้วก็ได้มาแล้วเซรุ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเสียกระเป๋าไปทั้งหมด 4 อันนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากที่เราได้เซรุ่มครบ 12 อันแล้วเนี่ย ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ คุยกับ ตัวนี้นะ โอเคนะครับ ต่อไปครับเราก็จะมารีวิวตัวละครไฟกันเลยละกันในหนังโอเคนะครับ ซึ่ง ตัวละครเนี่ยมันจะใช้ค่อนข้างจะยากนะ แต่ว่ามือถือเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำไงนะแต่ว่ามันในคอมเนี่ย ในคอมมันจะใช้ค่อนข้างจะยากเลยนะอ่ะโอเคครับ skill แรกครับทำการกดตัว E นะ E E E 4 ครั้งหนึ่งเอาเดี๋ยวลืมกดดูมัน นี่นะ กด E 4 ครั้งนะครับ เป็นการฟันนะ ต่อไปนะครับ skill ต่อไปเนี่ยก็ E V E E นะครับ เป็นการยิงปืนนะครับ ประมาณนี้นะครับ skill ต่อไปนะครับE V R R R นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น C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  นะครับ มันจะใช้ค่อนข้างยากเลยนะ ต่อไปเป็น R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  นะครับ เดี๋ยวไม่ใช่เหรออ๋อมันนายมีไหม <laughs> มันนาไม่มี มานาไม่มีไอ้น้องแป๊บนึง โอเค R R นะครับ เอา อู้ โอเค ประมาณนี้นะ ก็วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับนะ ถ้าเป็นตัว E ก็กด E 4 ครั้งนะครับ ถ้าเป็นตัว R ก็กด R 4 ครั้งนะครับ อะไรประมาณนี้นะ C ก็ C 4 ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสกิล V เนี่ย สกิล V เนี่ยมันเป็นแบบว่าเหมือนจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด3สกิลนะครับนะ เอ้ยไม่ใช่2สกิลดิ เอ้ยหมด2สกิลนะ มี เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันตามนี้นะครับ อ่ะ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวละครก็จะใช้ค่อนข้างจะงงๆหน่อยนะ เราไปเล่นใหม่นะครับ โอเคนะครับ และนี่คือมอเตอร์ไซค์ของไฟนะครับ งั้นๆเลยน้อง อะไรคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรูไอ้น้องรัก